รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วิตามินมาโนโปรวีแทบช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
คสช.ประชุมบอร์ด บี โอ ไอ นัดแรกอนุมัติส่งเสริมการลงทุน สิบแปด โครงการ เงินลงทุนกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท ร่องมรสุมขยับขึ้นเหนือพาดผ่านพม่าลาวเวียดนามทำทุกภาคของประเทศฝนตกชุก ทะเลมีคลื่นสูงโดยเฉพาะทะเลฝั่งอันดามันและอ่าวไทย เริ่มต้นยามเช้าแบบไม่ตกข่าว กับอภิญญาพานุพงศ์คู่หูข่าวเช้า ใน ข่าวห้าหน้าหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาข่าวห้าหน้าหนึ่งนะครับวันนี้พฤหัสบดีที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับในช่วงแรกนี้เรามาอัปเดตข่าวกันนะฮะมีเวลา สิบห้า นาทีนะฮะวันนี้เราขึ้นเลทมา
ค่ะ
หนึ่งชั่วโมงนะฮะจากการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ดีเดย์นะคะ สิบเก้า มิถุนายนเนี่ยมีการเอาจริงนะคะรถเถื่อนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ต้องติดป้ายนะคะราคาบอกให้ชัดเจนรถตู้ก็ต้องอยู่เป็นที่เป็นทางแท็กซี่ดอนเมืองวันนี้ถ้าเผื่อใครขับผ่านก็จะพบว่ามีการตั้งจุดตรวจของทหารตำรวจด้วยนะคะขณะที่ประเด็นเรื่องของการเมืองเมื่อคืนนี้ก็มีการประกาศคำสั่งปราบทุจริตออกมาเดี๋ยวมาติดตามกันแต่เราจะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของการประสานงานระหว่างฝ่ายความมั่นคงกับฝ่ายเศรษฐกิจกันก่อนในเรื่องของแรงงานต่างด้าวที่ต้องมีการจัดระเบียบกันนะคะเพื่อให้เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายและเข้ากันกับหลักความต้องการนะคะในภาคธุรกิจนะคะเพื่อความมั่นคงของประเทศนั่นเองค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตามกันนะครับเมื่อวานนี้มีการประชุมบอร์ด บี โอ ไอ นัดแรกเลยนะครับเมื่อวานนี้มีการอนุมัติไปทั้งหมด สิบแปด โครงการนะครับมูลค่าการลงทุน หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทนะครับโดยก็เน้นไปในกิจการที่มุ่งเสริมสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจแล้วก็พึ่งพาตนเองได้นะครับเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.ในฐานะประธานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ ประชุมคณะกรรมการครั้งแรกนะครับซึ่งก็มีหน่วยงานด้านเศรษฐกิจเข้าร่วมเมื่อวานนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยอยู่ที่การอนุมัติส่งเสริมการลงทุนนะครับหลังจากที่ค้างมานานหลายเดือนจากเหตุการณ์ทางการเมือง พลเอกประยุทธ์ให้นโยบายกับคณะกรรมการ บี โอ ไอ นะครับว่าขอให้ความสำคัญกับกิจการที่เสริมสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจก่อน เพื่อให้ประเทศนั้นสามารถพึ่งพาตนเองได้ และต้องเป็นกิจการที่มีเทคโนโลยีสูง มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีต่อคนไทย โดยเฉพาะกิจกรรมในด้านการวิจัยและพัฒนาประเทศไทยนะครับ สร้างมูลค่าเพิ่มและใช้วัตถุดิบชิ้นส่วนในประเทศ มีการใช้พลังงานหมุนเวียนหรือประหยัดพลังงาน และต้องเป็นอุตสาหกรรมสีเขียวไม่ก่อให้เกิดปัญหามลพิษ หลังจากมีการประชุมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ นายอุดมวงศ์วิวัฒน์ชัยเลขาธิการ บี โอ ไอ ก็ได้แถลงนะฮะว่าที่ประชุมได้อนุมัติให้การส่งเสริมการลงทุนทั้งหมด สิบแปด โครงการ สิบสี่ บริษัท มูลค่าเงินลงทุนอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาท มีทั้งการลงทุนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยานยนต์ ห้องเย็นและอื่นๆนะครับทั้งนี้การที่บอร์ด บี โอ ไอ อนุมัติส่งเสริมการลงทุนถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีต่อบรรยากาศการลงทุนในไทยนะครับ เพราะนอกจากจะช่วยให้นักลงทุนเกิดความมั่นใจและก็ตัดสินใจยื่นขอรับส่งเสริมเข้ามาในช่วงครึ่งหลังของปี ห้าเจ็ด นี้ ก็ยังส่งผลดีต่อภาพรวมของเศรษฐกิจไทยด้วยนะครับ ฟังเสียงของคุณอุดมครับ
ผลิต รถยนต์นะฮะ ทั้งรถปิกอัพและรถยนต์นั่งสองรายใหญ่ก็คือบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย และบริษัท เอส เอ ไอ ซี Motor ซี พี นะฮะซึ่งเป็นผู้ผลิตรายใหม่ ในในตลาดในตลาดเมืองไทยนะครับ ทั้งสองโครงการมียอดเงินลงทุนประมาณ หกหมื่น กว่าล้านบาทนะครับ และก็มีการลงทุน ในเรื่องของการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนโลหะ ชิ้นส่วนยาง ยางล้อรถยนต์นะครับ ซึ่งตรงนั้นนี่ก็จะมียอดเงินลงทุนเพิ่มเติมขึ้นมาอีกประมาณราวๆ สองหมื่น กว่าล้านบาทนะครับรวมทั้งหมดเลยนี้นะฮะก็ประมาณ เก้าหมื่นสองพัน ล้านบาทวันนี้คณะกรรมการก็ได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการสองชุดนะฮะชุดที่หนึ่งก็คืออนุกรรมการนโยบายส่งเสริมการลงทุนซึ่งจะมาช่วยดูในเรื่องของนโยบายการส่งเสริมการลงทุนในทิศทางข้างหน้า ชุดที่สองจะเป็นคณะอนุกรรมการพิจารณาโครงการซึ่งมีหน้าที่ในการพิจารณาอนุมัติโครงการที่มีวงเงินไม่เกินเจ็ดร้อยห้าสิบล้านบาท แต่ถ้าเป็นกรณีโครงการที่เกินกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบล้านบาท ก็จะทำหน้าที่กลั่นกรองนะฮะแล้วก็นำเสนอคณะกรรมการ ส่งเสริมการลงทุนเป็นผู้พิจารณาอนุมัติอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนเรื่องของการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวนะคะพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารสูงสุดรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติและหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงเป็นประธานการประชุมประสานงานระหว่างฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายเศรษฐกิจนะคะซึ่งมีพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกและรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจปลัดกระทรวงแรงงานปลัดกระทรวงพาณิชย์รวมไปถึงปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาเข้าร่วมประชุมกันณกองบัญชาการกองทัพไทย ในการประชุมดังกล่าวนั้นเป็นการประสานความร่วมมือกันค่ะระหว่างความมั่นคงกับฝ่ายเศรษฐกิจเพื่อบูรณาการการบริหารจัดการด้านความมั่นคงในการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวให้เข้าสู่ระบบและกระบวนการทางกฎหมายนะคะเพื่อให้มีความสอดคล้องกับความต้องการแรงงานของภาคธุรกิจอุตสาหกรรมเกษตรกรรมและสร้างความเป็นธรรมให้กับทุกฝ่ายด้วยโดยจะยึดหลักสิทธิมนุษยชนและหลักมนุษยธรรมก่อให้เกิดความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศนำไปสู่ความมีเสถียรภาพทั้งทางเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศต่อไปลองไปฟังเสียงของทางด้านหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจนะคะรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจค่ะ
นี้เราให้ความสำคัญ นะครับในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับในเรื่องของการ การที่จะติดตามการใช้แรงงานเนี่ยนะครับ ให้เป็นไปตามหลักสากลนะครับหลักมนุษยธรรมนะครับในสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญและวันนี้ก็ได้พบได้พูดคุยก็ทำสร้างความเข้าใจร่วมกันได้นะครับเป็นอย่าง
ส่วนการชี้แจงทำความเข้าใจกับต่างประเทศนะครับเมื่อวานนี้มีการเชิญผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศที่ประจำอยู่ในประเทศไทย สิบแปด ประเทศนะครับทั้งหมด ยี่สิบสอง ท่านด้วยกันซึ่งทางพันเอกวีรชนสุคนธปฏิภาคทีมโฆษกคสช.ก็ชี้แจงนะครับว่าที่กองทัพเข้ามาควบคุมสถานการณ์แล้วก็บริหารประเทศเพื่อยุติปัญหาที่เรื้อรังยาวนานพร้อมยืนยันสิ่งที่ทำเพื่อประชาชนและประเทศชาติหลังจากวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเป็นต้นมานะครับประชาชนคนไทยจับตามองการทำงานของคสช.อย่างใกล้ชิดและมีความคาดหวังสูงทุกภารกิจจึงต้องดำเนินด้วยความระมัดระวังแล้วก็ยืนยันนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพไทยกับกองทัพนานาชาตินั้นยังคงเหมือนเดิมครับ
ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือชาวนานะคะพันเอกชัดชัยพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะค่ะรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจนะคะในฐานะประธานคณะอนุกรรมการพิจารณามาตรการด้านการผลิตและการตลาดสินค้าข้าวได้เปิดเผยถึงมาตรการช่วยเหลือชาวนาค่ะหลังจากที่ยกเลิกโครงการรับจำนำข้าวโดยมีข้อสรุปในแนวทางการลดต้นทุนการผลิตข้าวให้กับชาวนาลงห้าร้อยบาทต่อไร่นะคะจากต้นทุนปัจจุบันนั้นอยู่ที่ สี่พัน บาทต่อไร่โดยการลดต้นทุนการผลิตทั้งในเรื่องของปัจจัยการผลิตยาปราบศัตรูพืชและปุ๋ยร่วมกับแนวทางการช่วยเหลือด้านเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำจากธกสค่ะโดยจะไม่จ่ายเป็นเงินชดเชยเป็นตัวเงินนะคะแล้วก็จะนำเสนอเรื่องนี้ให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.ได้พิจารณาเพื่อให้ทันกับการผลิตข้าวในฤดูกาลใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ทางด้านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาหัวหน้าฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมคสช.เมื่อวานนี้มอบนโยบายการปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินให้กับตัวแทนธนาคารทั่วประเทศนะครับหลังจากที่พบว่ามีการกระทำผิดเป็นจำนวนมากที่ใช้ธนาคารเป็นเครื่องมือในการกระทำผิดทั้งการฉ้อโกงการพนัน การค้ายาเสพติดนะครับหลังจากมอบนโยบายเสร็จเรียบร้อยนะครับพลเอกไพบูลย์ให้สัมภาษณ์ว่าได้กำชับให้สถาบันการเงินให้ความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินของกลุ่มค้ายาเสพติดนะครับเพราะเชื่อว่าหากจัดการกับระบบการเงินได้ปัญหาคอร์รัปชันและธุรกิจมืดจะหมดไปโดยเร่งรัดให้ปปง.จะส่งรายชื่อบัญชีต้องสงสัยเพื่อมอบให้กับสถาบันการเงินต่างๆนำไปตรวจสอบติดตามได้ง่ายยิ่งขึ้นครับฟังเสียงของพลเอกไพบูลย์ครับ
นั้นอาจจะ ทำความยุ่งยากและเสียหายกับประเทศชาติ ธนาคารได้เพ่งเล็งกลุ่มที่เราจะ ยื่นบัญชีไปใช่ไหมรายชื่อ ครับ เพราะว่า ธนาคารเนี่ยเป็นจุด หนึ่งในการฟอกเงิน เส้นทางการเงิน จึงต้องมาขอความร่วมมือกับธนาคาร เป็นหลักเลยในการทำนะครับ
ป้องกัน
เมื่อวานนี้นะคะคสช.ได้ออกคำสั่งฉบับที่ หกสิบเก้า ค่ะ เรื่องมาตรการป้องกันแก้ไขทุจริตประพฤติมิชอบ มีคำสั่งให้ทุกส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐกำหนดมาตรการหรือหาแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตประพฤติมิชอบในส่วนราชการนะคะ โดยมุ่งเน้นการสร้างธรรมาภิบาลในการบริหารและส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในกระบวนการตรวจสอบเพื่อสกัดกั้นไม่ให้เกิดการทุจริตประพฤติมิชอบได้ทั้งนี้หากพบเหตุอันควรว่าสงสัยว่าข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตใดๆก็ตาม ให้หน่วยงานราชการหรือว่าหัวหน้าหน่วยงานของรัฐดำเนินการตามหน้าที่ด้วยมาตรการทางวินัยทางปกครองและมาตรการทางกฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะ
มีสายด่วนศูนย์ร้องทุกข์ของสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับหนึ่ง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 นะฮะก็แจ้งเหตุได้ทั้งหมดเลยนะครับไปดูเรื่องของอาชญากรรมนะครับเมื่อวานนี้ก็มี
ค่ะ
การนำอาวุธสงครามไปทิ้งไว้ในหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะมีที่พระนครศรีอยุธยาระยองแล้วก็สมุทรปราการครับไปดูเหตุที่สมุทรปราการกันก่อนนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุด อี โอ ดี เข้าไปตรวจสอบและเก็บกู้วัตถุระเบิดและอาวุธสงคราม มีคนนำไปทิ้งไว้ที่ริมถนนกิ่งแก้วนะฮะมุ่งหน้าออกบางนาตราดใกล้กับโรงแรมแกรนด์อินคัมตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจากการตรวจสอบเจออาวุธสงครามเยอะเลยนะฮะทั้งหมด สิบเจ็ด รายการประกอบด้วยปืนคาร์บินปืนอาก้าเครื่องยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เครื่องยิง อาร์ พี จี จรวด อาร์ พี จี บูสเตอร์ระเบิด ที เอ็น ที แท่งครึ่งปอนด์ระเบิด ซี โฟร์ แมกกาซีนอาก้าลูกระเบิดอีกหลายขนาดนะครับแล้วก็ยังมีระเบิดไดนาไมต์แท่งเชื้อปะทุไฟฟ้าพร้อมสายไฟปลอกบรรจุเชื้อปะทุไฟฟ้าขั้วปะทุไฟฟ้าประกอบระเบิดทั้งหมดนั้นอยู่ในถุงปุ๋ยจำนวนสามใบด้วยกันครับ และที่จังหวัดระยองนะครับเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดของหน่วยปฏิบัติการพิเศษระยองเข้าไปตรวจสอบถุงที่ถูกนำไปทิ้งไว้ใต้สะพานคลองระเวิงอยู่ที่ถนนสาย สามหนึ่งเก้าหนึ่ง บ้านวังขยงหมู่ ห้า อำเภอปลวกแดงนะครับก็พบวัตถุระเบิดแบบขว้าง เอ็ม เค เจ็ดสิบห้า จำนวน สอง ลูกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก อีก สิบหก อ่าขอไปฮะจำนวน สามสิบห้า นัดปืนยาวอัดลมไทยประดิษฐ์สองกระบอกตำรวจคาดคนร้ายนั้นครอบครองไว้นะครับแต่กลัวความผิดเลยนำมาทิ้งไว้ครับ
และที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรวังน้อยและชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดต้องใช้เวลานานกว่า สี่ ชั่วโมงนะคะในการตรวจค้นบ้านเลขที่ หนึ่งสองเก้าทับหกเจ็ด ค่ะหมู่บ้านร่มรื่นการ์เด้นวิวโครงการ สี่ หมู่ หนึ่ง อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเจ้าหน้าที่นั้นพบเครื่องยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จำนวนหนึ่งกระบอกลูกกระสุน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แบบสังหารบุคคลอีก เจ็ดสิบห้า ลูกตะปูเรือใบสภาพพร้อมใช้อีกหนึ่งถุงใหญ่นะคะแล้วก็ยังมีกล่องใส่กระสุนปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า สีเขียวระบุว่าเป็นของกัมพูชาค่ะได้ประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานให้มาเก็บลายนิ้วมือแฝงแล้วนะคะซึ่งต่อมานายจิรวัฒน์อ่อนชุนกะได้แสดงตัวว่าเป็นผู้เช่าบ้านหลังนี้แต่ว่าไม่ได้เข้าพักแต่ว่ามีนายแสวงที่ไม่ทราบนามสกุลนั้นมาเช่าต่ออีกทอดหนึ่งโดยไม่ทราบว่ามีอาวุธสงครามดังกล่าวมาซุกซ่อนอยู่ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวนายจิรวัฒน์ไปสอบสวนเพื่อขยายผลและติดตามนายแสวงมาดำเนินคดีต่อไปแล้วนะคะอย่างไรก็ตามค่ะสำหรับผู้ที่ครอบครองอาวุธสงครามอยู่ให้รีบนำมาส่งคืนให้กับเจ้าหน้าที่นะคะตามคำสั่งคสช.ฉบับที่ ห้าสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้หากว่าฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สอง ปีถึง ยี่สิบ ปีนะคะ ตอนนี้ป่าหญ้าข้างทางกลายเป็นที่ส่งมอบอาวุธสงครามไปเรียบร้อยแล้วแต่อย่างไรก็ตามขอให้มาส่งเจ้าหน้าที่ภายในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนก็แล้วกันค่ะมาดูกิจกรรมของกองทัพบกกันบ้างสำหรับการปลูกป่านะคะเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านทั้งเมียนมาและกัมพูชาค่ะ พันเอกกสิดิตหลักกรดนะคะรองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองได้เปิดโครงการปลูกป่าอาเซียนบ้านนอแลตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่โดยมีหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นราษฎรไทยนะคะในตำบลม่อนปิ่นและราษฎรบ้านปาคีประเทศเมียนมามารับมอบกล้าพันไม้เพื่อนำไปปลูกในพื้นที่ตามแนวตะเข็บชายแดนค่ะเพื่อให้ผืนป่านั้นเชื่อมต่อกันแล้วทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติเป็นการกระชับความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ส่วนที่จังหวัดตากค่ะพันเอกเทิดศักดิ์งามสนองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่ได้เปิดกิจกรรมโครงการผืนป่าอาเซียนพื้นที่โครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานแนวชายแดนไทยเมียนมาซึ่งก็เป็นความร่วมมือกันนะคะระหว่างชาวอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากและชาวบ้านโกมณีประเทศเมียนมาค่ะได้ร่วมกันปลูกไม้ยืนต้น สี่พัน ต้นในพื้นที่ สามสิบ ไร่เพื่อสร้างเครือข่ายภาคประชาชนให้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสร้างผืนป่าในพื้นที่ชายแดนตลอดจนเชื่อมความสัมพันธ์อันดีต่อกันด้วยนะคะ
ที่จังหวัดสระแก้วก็มีกิจกรรมปลูกป่าอาเซียนเหมือนกันนะครับอยู่ที่บริเวณจุดผ่อนปรนทางการค้าบ้านหนองปรืออำเภออรัญญประเทศนายชูศักดิ์ตรีสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดและพันเอกสันติพงษ์ธรรมปิยะรองผู้บัญชาการกองกำลังบุรพาเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยและผู้ว่าราชการจังหวัดปันเตียเมียนเจยของกัมพูชานะครับก็ร่วมกันจัดกิจกรรมปลูกป่าอาเซียนสานสัมพันธ์ไทยกัมพูชามีการปั่นจักรยานแรลลี่เข้าไปปลูกต้นไม้ในประเทศกัมพูชาด้วยนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับแล้วก็ปลูกฝังจิตสำนึกให้เยาวชนรักต้นไม้ครับ
สีสันวันนี้เป็นเรื่องของซุปตาอีกคนหนึ่ง
ผู้พันเบิร์ดนะฮะ <laughs> ไปร่วมกิจกรรมคืนความสุขสร้างความสมานฉันท์ที่จังหวัดลพบุรีนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับจัดขึ้นที่ค่ายพิบูลสงครามจังหวัดลพบุรีนะครับตามนโยบายของคสช.ซึ่งในงานก็สร้างความสนุกสนานนะครับมีทั้งมีทั้งการรำวงและการแสดงละครเวทีนะฮะซึ่งงานนี้พันโทวันชนะสวัสดีหรือว่าผู้พันเบิร์ดนักแสดงนำจากภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรนะครับก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมรวมถึงได้เหมือนแบบเปิดใจอ่ะเหมือนบรรยายพิเศษประมาณนั้นน่ะนะฮะซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมากเลยนะครับในงานก็ยังมีการแสดงจากวงดนตรีกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษซึ่งก็มีจุดประสงค์เพื่อขจัดความขัดแย้งที่เกิดจากที่เกิดจากความเห็นต่างทางการเมืองนะครับแล้วก็กระตุ้นจิตสำนึกความรักความหวงแหนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับสร้างความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์แล้วก็ที่สำคัญไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดร่วมกันปกป้องชาติศาสนาเทิดทูนไว้สถาบันพระมหากษัตริย์ครับ
ดูจากสีหน้าของผู้ฟังแล้วคงอยากจะดูใจมากกว่าฟังการเปิดใจนะคุณภานุพงศ์ มากันที่รอบโลกเช้านี้กันบ้างค่ะ ประธานาธิบดีดิลมารูเซฟของบราซิลนะคะได้ไปสำรวจพื้นที่ประสบอุทกภัยในรัฐปารานาที่เกิดน้ำท่วมหนักจนต้องประกาศภาวะฉุกเฉินและมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว เก้า ราย ขณะที่ประชาชนราว เจ็ดแสน คนในเขตเทศบาลเมือง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แห่งกำลังได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่เกิดขึ้นนะคะโอกาสนี้นางดิลมายังได้เสนอความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ให้กับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขณะที่เมืองคูริติบาซึ่งใช้เป็นสถานที่จัดการแข่งขันฟุตบอลโลกนั้นยังไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมแต่อย่างใดค่ะ
สายการบินอเมริกันแอร์ไลน์เตรียมปรับลดเที่ยวบินไปยังเวเนซุเอลาเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเพื่อตอบโต้ที่ทางการเวเนซุเอลาปฏิเสธที่จะส่งเงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐคืนให้กับทางสายการบินโดยตั้งแต่วันที่ สอง กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับอเมริกันแอร์ไลน์จะลดเที่ยวบินเหลือสัปดาห์ละ สิบ เที่ยวแล้วก็จะให้บริการเส้นทางไปที่สนามบินไมอามี่เท่านั้นจากเดิมที่บินไปลงที่นิวยอร์กดัลลัสซานฮวนแล้วก็ฟอร์ตเวิร์ธนะครับด้านประธานาธิบดีเวเนซุเอลาขู่ว่าจะยุติการให้ความร่วมมือกับสายการบินใดๆที่ระงับหรือลดเที่ยวบินกับเวเนซุเอลาครับ เตือนเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะฮะเช้านี้ก็ยังคงต้องติดตามกันในหลายพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยมีฝนตกหนักนะครับทำให้เมื่อวานนี้มีน้ำท่วมฉับพลันเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ครับ
ขณะที่ภาคใต้ก็ยังคงต้องระวังเรื่องของคลื่นลมแรงนะคะเพราะว่าฝนที่ตกลงมานั้นก็ยังทำให้มีผลกับเรื่องของลมอยู่นะคะโดยเฉพาะอย่างที่พังงาเนี่ยประกาศห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำแล้วนะคะ ตลอดแนวชายฝั่งทะเลทางด้านทิศตะวันตกของจังหวัดพังงานะคะยังมีธงสีแดงติดประกาศเตือนเป็นสัญลักษณ์ห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำทะเลอย่างเด็ดขาดนะคะแม้ว่าคลื่นลมนั้นจะเริ่มลดกำลังลงไปบ้างแต่ว่าก็ยังคงเป็นอันตรายกับนักท่องเที่ยวค่ะทำให้นักท่องเที่ยวเกือบทั้งหมดนั้นต้องพักผ่อนอยู่ที่บริเวณริมสระน้ำของโรงแรมและตามแนวชายหาดแทนขณะที่น้ำตกทุกแห่งก็ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวลงไปเล่นน้ำเช่นเดียวกันเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะทั้งนี้เหตุการณ์คลื่นลมแรงนั้นส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวพอสมควรก็คาดว่าน่าจะได้รับความเสียหายไม่น้อยกว่าร้อยล้านบาทค่ะ
ที่สุโขทัยครับฝนตกติดกันห้าวันนะฮะน้ำท่วมทะลักเข้าไปนาข้าวกว่าสองร้อยไร่จมมิดเลยนะครับกลายเป็นเวิ้งน้ำขนาดใหญ่ระดับน้ำท่วมนั้นสูงเกือบหนึ่งเมตรต้นกล้าบางส่วนที่เพิ่งจะปักดำลงไปเนี่ยถูกน้ำท่วมตายไปนะฮะชาวนาบอกว่าเพิ่งจะปักดำข้าวไปกว่ายี่สิบไร่เองนะฮะหมดไป สี่หมื่น กว่าบาททั้งค่าพันธุ์ข้าวแล้วก็ค่าจ้างแรงงานนะครับแต่ว่า ห้าหก วันที่ผ่านมาฝนตกลงมาทุกวันไม่หยุดเลยนะฮะสามวันที่ผ่านมาตกมากเป็นพิเศษตกต่อเนื่องตลอดเลยนะครับก็ทำให้น้ำท่วมซึ่งก็ต้องสูญเงินที่ลงทุนไปนะครับก็ต้องมาปักดำกันใหม่
กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนทั่วทุกภาคของประเทศนะคะว่าจะยังมีฝนฟ้าคะนองกระจายค่ะโดยกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้จะมีฝนตกเกือบทั่วไปร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะคะเป็นผลมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยอยู่จึงทำให้ด้านตะวันตกของประเทศรวมไปถึงภาคตะวันออกนั้นจะมีฝนตกหนักในบางแห่งได้สำหรับบริเวณทะเลอันดามันตอนบนก็จะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรด้วยเพราะฉะนั้นเรือเล็กยังคงต้องงดออกจากฝั่งอีกหนึ่งวันนะคะส่วนในวันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนั้นลมมรสุมอาจจะอ่อนกำลังลงไปบ้างก็จะทำให้มีฝนลดลงและคลื่นลมก็จะอ่อนกำลังลงแต่ว่าตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม ลมจะกลับมาแรงอีกครั้งและทำให้ฝนกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งนั่นเองค่ะ
วันพรุ่งนี้เราเจอกันเวลาเดิม หกโมงเช้านะครับช่วงแรกหมดเวลาแล้วครับช่วงต่อไปโต๊ะข่าวบอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ